คุณพากันหาอะไรกันเนี่ย
หากับข้าวค่ะ
กับข้าวกับข้าวอะไรมาอยู่ตรงนี้
อ้าวพวกเราอ่ะการอยู่ชีวิตรอดในป่า
เอาชีวิตรอดในป่าเหรอ เอ้า
หาของ
อันนั้นมันดอกไม้นี่ ใช่ไหม
ใช่
ไหนมีอะไรให้กินได้นะไหนดูซิ
นี่ไงนี่ไงหนูเจอแล้วอ๋ออ๋อ
มันคืออะไร อันนั้นต้นหญ้ากินไม่ได้ นี่ไหม
ได้ นี่ไง
นี่กินได้อันไหนกินได้
นี่
นี่ไอ้ที่กินได้อยู่นี่
ฮะกล้วยยังไม่สุกเลย เดี๋ยวให้มันกล้วยให้สุกก่อนนะ
เฮ้ย เราก็ก่อไฟไงแล้วก็เผาไง
ฉันก่อไฟหมดแล้ว อ้าวที่กดไฟอยู่ตรงนี้ ที่กดไฟอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
เอาแล้ว
ไม่เป็นไร
อันนั้นคืออะไรนั่น บวบเหรอนี่ไงบวบนี่อยู่ตรงนี้ นี่
ตัวฉันเจอบัว
นี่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  อยู่นี่ นี่ไง
เฮ้ยเจอบวชแล้วเจอบวชแล้ว
นี่ไงอยู่ตรงนี้
ตอบฮะเอาไม้มา กัน
แล้วต้นหอยอยู่ไม่ใช่หรอ
นั่นไงมันมีต้นลองกองอยู่นั่นน่ะนะ
ว่าเราเอาอันอื่นดีกว่าอันที่ที่กินได้ดีกว่าอันนี้กินไม่ได้มันหมดแล้ว
อ้าวไปน้องต๊อบไปหาสิอะไรกินได้
พริก
พริกเหรอ
พริกอยู่ไหน
เผ็ดนะ
นี่
อันนี้
ฮะอันนี้ก็ได้
นี่ฝั่งนี้เหรอ
ไหนอ่ะ
นี่ไงพริกนี่ไงกินได้
เอ้ยกินได้
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
แต่เธอจับแต่เธอห้ามไปถูกปาก
เฮ้ย กินจริงเหรอ
ไม่กินกินแล้วก่อน
อันนี้มันเผ็ดนะ
เอาอันอื่นแล้วก็เอาอันอื่นตัวนี้ก็เป็นพริก
มีอะไรอีกอ่ะ
มีอะไรที่พวกเราหิวมากแล้ว ตรงนี้มีอะไรกินบ้างนะ
อุ้ยระวังมดนะตรงนี้มีมด นี่บ้านมดนะนี่
เจอบ้านมด
ต้องระวังนะ
โอเค เธอกิน ไม่ได้
ดอกไม้กินได้ไหม
ดอกไม้นี้ไม่กินไม่ได้มันต้องมีผมมันนั่น
กินไม่ได้หรอ
ตัวอันนี้กินไม่ได้
เท เททิ้งจะเอามาขยำเล่น
เอากิน
นี่อันนี้ผักหวานป่ามาดูนี่
ไหน
นี่ไงนี่ต้นผักหวานป่า นี่อยู่ตรงนี้เองนี่
กินได้เหรอ
กินได้แต่มันไม่มียอด
กินได้ดีกว่าเอา
นี่ไงมีส้มโอด้วยใช่หรือไม่
ไหนสมอ
นั่นไงนี่ นั่นไง
เฮ้ยเอานี้ดีกว่าผลนี้
อันนี้ ผักหวานเหรอ
อือหือผัดหวาน เธอไปกิน
ผักหวานป่า เราอยู่ในป่านะนี่ มันมีส้มโอด้วยอู้เยอะเลย
เอาเด็ดได้ไหม
เด็ดได้สิเด็ดได้เลย แต่มันใบมันแก่นะมันไม่ได้อ่อนนะ
ตอบฉันเอากะเพราด้วยนะ
ไม่เป็นไร
ตอบเอากะเพราไหม
นี่ไงได้แล้วส้มโอ
โอ้เธอ
นี่ได้แล้วส้มโอ
ให้ให้
ได้แล้ว
อืม
ได้แล้ว
เพื่อนเราได้อาหารแล้วนะเพื่อน
นี่ นี่
แต่มันแต่มันเล็กนะ
ไม่เป็นไรเอาวางอันนี้เป็นผลไม้
นี่ได้อีกลูกหนึ่งแล้ว
ทำส้มตำก่อน
โอเคเดี๋ยวไปเก็บไว้ก่อนตัวรอดยังไง
นี่ไง
รอดหรือยัง
รอดแล้ว
รอดจากไหนเนี่ย
รอดฉันเจอเซเว่นครับพวกเราก็ไปพวกเราเจอพี่ปู
เหรอ
แกไหนขี้
ได้สิงั้นไปแล้วนะบ๊ายบายงั้นเอาตัวรอดได้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
บ๊ายบาย
อาหารของเราอ่ะ
เยอะเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย